นี้มีมา
สวัสดีครับเพื่อนๆณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านลูกชิ้นย่างนะครับเพื่อนๆเป็นลูกชิ้นหม้อดินระเบิดนะครับเพื่อนๆ
หม้อใหญ่ จะเป็น ลอดช่องสิงคโปร์
เจ๊ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่เจอกันหลายเดือนนะครับ
ค่ะ
วันนี้กำลังย่างเลยเป็นไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกขายยังไงครับ
นี้มีมา
ไส้กรอกไม้ละเจ็ดค่ะสามไม้ยี่สิบ
อ่า โอเค
หรือจะเป็นเค้กเย็นนะเค้กเย็นก็มี
สามอันยี่สิบนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นไส้กรอกที่เขา
กล้วย
ย่างเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้
วันนี้มี
เป็นหมูนะครับเพื่อนๆลูกชิ้นหมู
เอ่อวันนี้มีไตปลา
สิบบาทครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเอ็นหมูครับเพื่อนๆสิบบาทเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเอ็นเนื้อนะครับเพื่อนๆสิบบาทเหมือนกันครับเพื่อนอ่าทางร้านเขาจะแยกน้ำจิ้มใช่ไหมฮะเนื้อกับหมูใช่ไหมแยกกันนี่ครับเพื่อนๆมีสองหม้อครับ
ค่ะ
ตัวน้อยใส่
สำหรับคนที่ไม่กินหมูไม่กินเนื้อก็
นะครับ
สบายเลยครับมีแยกให้เสร็จเลย
แปด
แล้วทางร้านก็ยังมีผักด้วยครับ มีแตงกวาด้วยนะครับเพื่อนๆ
ทั่วโลก นี้เราอยู่
นี่ครับเขาก็
เราความร่วมมือ
ซอยกันใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ
ไม่จ่ายไม่รู้ ว่าประเทศเขาไม่ยอม
อัปเดตร้านหน่อยครับว่าขายวันไหนบ้างครับผม
อ๋อ ที่กกกากก็วันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
ครับเวลากี่โมงกี่โมงครับ
เวลาสองโมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะ
อ๋อครับผม นี่ย่างกันใหม่ๆเลยนะครับ
พม่าไม่มีเรือดำน้ำให้
เติมมาเรื่อยๆครับ
ไม่น่าเชื่อ
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับ
วันนี้เสื้อผ้าแฟชั่นมีนะครับวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเป็นวันหยุดยาว ครับรัฐบาลเขา ชดเชยวันสงกรานต์ ใครจะไปเที่ยวก็เดินเข้าไปดูกันนะครับเสื้อ
เจ๊ครับ อ่ายังเราขายสูงสุดในวันประมาณเท่าไหร่ครับ
วันนี้เสื้อเชิ้ตเสื้อแขนยาว
หมื่นประมาณถึงหมื่นสามได้ค่ะ
ประมาณถึงหมื่นสามเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับรถตากแดดวันนี้มี
นี่ครับเพื่อนๆเหลืองเลยนะครับ
ครับกางเกงยีนกางเกงเจเจกางเกงโปล่อน
เดี๋ยวเราพาไปดูวัตถุดิบครับครับว่าเขาเอามาเยอะแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นวัตถุดิบของเขานะครับเพื่อนๆเขามากันเต็มถังเลยครับวันนี้ขายไปเกือบครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ
ได้ ซื้อแบบ ก็มี จากฟุตบอล ครับ ก็เดินดูเดินหากัน ครับเดินดูเดินหากันนะครับจะเป็นอาหารการกินของใช้ประจำวันเสื้อผ้าแฟชั่น นะครับด้านซ้ายเปิดท้ายขายของนะครับวันนี้ก็มากมายหลากหลายใครอยากได้ จะเป็นหลอดไฟนะครับก็มีจะเป็นปีกจะเป็นปีกจะเป็น หลอดกลมนะครับ แอล อี ดี นะครับมีหลายชนิดให้เลือก นะครับสว่างไสวเดินไปดูกันนะครับมากมายหลากหลาย
ครับเจ๊ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
จะเป็นสายไฟ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สายไฟ นะครับหรือแอกนิ้วนะครับหรือจะเป็นของระบบโรงงานของเก่าเศษของเศษเก่าของโชว์ในตู้โชว์ในบ้านเดินลงไปดูกัน นะครับหรืออยากได้ผ้าเหรียญคณาจารย์ต่างๆจากทั่วประเทศก็ไปส่องไปหาไปเช่าบูชากันนะครับมากมายหลากหลายวัด นะครับอยากได้สร้อยสแตนเลสสร้อย handmade หรือจะเป็นกรอบใส่พระ วัน